รู้ ว่าเป็นเพื่อนเขาทำไมจะค่อยจะไม่รู้ พาคุณนายเพิ่นมาซื้อของ ไม่รู้ว่าคุณนายจะซื้ออะไร เดินตามคุณนายไปค่ะ เอาไม่เอารถเหรอยาย เอารถก่อน อันนี้บ้านเพิ่นถ้าผู้ใดอยากจ่ายเองเด้อพี่น้อง เขาก็สิเอาอันนี้ ติดไปนำพี่น้อง ไป เดินตาม อันนี้สิเป็นผัก ข้างนี้ก็สิเป็นบักถั่วเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นขนมขบเคี้ยวเนาะพี่น้องก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะนะ ก็สิเป็นขนมขบเคี้ยวจั่งซี้ ทางพี่ก็สิเป็นผักเนาะพี่น้องเนาะ พี่เจี๊ยบเอากระเทียมไหม เอากระเทียมก่อน เราจะได้รู้ว่าเราจะเอาอะไร เอากระเทียม นี่พี่น้อง พี่เจี๊ยบเราก็สิไปเอากระเทียม เอาเยอะหน่อยนะ นี่ ผักเพิ่นแพงแพงพี่น้อง นี่ก็พอได้กินแก้เซ็งบ้านเฮาเนาะ นี่พอได้กินแก้เซ็งบ้านเฮา นี่กระเทียมโทน พอไหม นี่จะไปทำไส้กรอก
อันละ
ให้วัด
49
พอแล้ว พอแล้ว มันเยอะแล้วนะ
ฮะ
เยอะแล้ว เอาสามอันพอ กระเทียม ร้านนี้จะมีทุกอย่าง อันนี้กุลก้า อันนี้สิเป็นบักแตงแล้วพี่น้อง บักแตงฝรั่ง กะสิย่างไปนำกัน แล้วมีคุริอันเหยินไหม เออ มะนาว
นาวทั้งสองลูกครับ
มะนาวสองลูกเท่าไหร่
10 บาท
สองลูก 10 มะนาว มะนาวสองลูก 10
ค่อยมีต้นหอมผักชีแล้ว
ผักชีมีแล้วเหรอ มีเยอะไหมล่ะ ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศ มีมะเขือเทศจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ นะคะ มะเขือเทศมีหลายสายพันธุ์ มะเขือเทศมีหลายสายพันธุ์นะพี่น้อง มะเขือเทศ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นผักที่แช่ในตู้เย็น ผักที่แช่ในตู้เย็น อันนี้แตงโม กิโลละ 30 30 กับกิโลละ 100 พี่น้อง คันแม่นบ้านเฮาก็สิ 100 อันนี้ 34 กิโลละ 34 ทางนี้ก็สิเป็นบัก นี่ นี่พี่น้อง มีฮอดบักพร้าว นี่ อันนี้ก็สิเป็นบักนาว นี่เขาเจ้าก็สิมีหลายๆ อย่าง มีกล้วย ทางพุ้นก็สิเป็นเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะ ร้านอาหารนี่ อันนี้ก็สิเป็นกล้วย พี่น้องย่างนำเพิ่นไป อันนี้ก็สิเป็นของฝรั่ง ปลากระป๋องเมี่ยงฝรั่งแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง รสชาติเหมือนของไทยเลย อันนี้ปลากระป๋องเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นมาม่า เป็นข้าว เป็นหยังไปซั่นล่ะพี่น้อง เป็นข้าวเป็นมาม่าไป มีทุกอย่างร้านนี้ มีฮอดเกิบพี่น้อง ทางพุ้นก็สิเป็นของเด็กเล่น ของเด็กน้อยเล่น ทางนี้ก็สิเป็นเกิบ พามาดามเพิ่นมาซื้อของ อันนี้ก็สิเป็นไข่เด้อพี่น้อง อันนี้ไข่ไก่ ไข่ไก่แผงหนึ่งนั่น 60 เนาะ 60 ก็ประมาณ 200 บ้านเฮา ก็สิแพงกว่าบ้านเฮาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นหยังนี่ ทางนี้เป็นช็อกโกแลตเด้อพี่น้อง ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อันนี้ผู้เฒ่าก็มาซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าก็มาซื้อของ อันนี้ข้าวโพดต้มแล้วเขาเจ้าก็ซีลใส่ถุงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ซีลใส่ถุงมาขาย ข้าวโพดก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ร้านมีทุกอย่าง อันนี้น้ำมันทอดพี่น้อง อันนี้จะเป็นน้ำมันทอด นี่ น้ำมันทอดจั่งซี้พี่น้อง น้ำมันเขาเจ้างามงาม นี่ก็ย่างต่อ
Jag tar ju hellre två såna här än att ta en sån där.
อันนี้ขายพวกขิงก่า นี่พี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นเกี๊ยวเป็นหยังเนาะ อันทางนี้ในตู้เย็นนี่สิเป็นหมู เป็นเนื้อ เป็นไก่ เขาเจ้าสิแพ็คขายจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แพ็คจั่งซี้น่ะ ไก่เพิ่นก็สิแพ็คจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาเจ้าหมักมาแล้วก็มี นี่เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กึ๋นไก่ ตับไก่ มีทุกอย่าง นี่ อันนี้สิเป็นเนื้อเนาะพี่น้อง เนื้อสันใหญ่ๆ จั่งซี้ก็มีเด้ พู้นน่ะ เนื้อสันใหญ่ๆ เนื้อสันใหญ่ๆ อันนี้ลดราคา 25% อันนี้ก็เนื้อบด นี่เนื้อบดพี่น้อง อันนี้เนื้อบด อันนี้ bran fat อันนี้ไม่ใช่
มันไม่มี
ถ้าเราเอาหมูเดี๋ยวหนูอ่านนี่
ต้องไปซื้อกะลิปตัน
มีมันต้องมีเดี๋ยว อันนี้พวกเป็นเนื้อ เดี๋ยวเดินไปก่อน เดี๋ยวจะมีหมู
พวกนี้มันต้องมีกะมิซี่
นี่ไส้
แฟตก็ไม่มี
เออ หนังหมู
ไม่มี
แฟตหนูคิดว่าอยู่ในนั่นหรือเปล่า
ไม่ทุกที่มันจะวางอย่างนี้แหละ
นะ
เออ
โอ้ยมันหมด
จะวางอย่างนี้แหละ ตอนนั้นมาซื้อมันก็วางไว้ตรงนี้แหละ เป็นแผง
นี่พวกนี้จะเป็นอาหารแช่แข็ง เดี๋ยวหนูจะหาดูว่ามันหมูมันอยู่ตรงไหน อาหารแช่แข็ง พวกไก่พวกเนื้อแช่แข็ง เออไม่มีจริงๆอ่ะพี่เจี๊ยบ
ไม่มี
ไม่มีเราต้องไปหาอีก้าเอตัน อีก้าเอตันพวกนี้เขาไปซื้อก็ได้มั้ย อันนี้จะเป็นไส้กรอกพี่น้อง อันนี้จะเป็นไส้กรอกว่าสิมาซื้อของไปเฮ็ดไอ้โรงทานพี่น้อง เฮ็ดไส้กรอกไปโรงทาน แต่ว่าของมันหมดเนาะพี่น้องเนาะ ฝรั่งก็มาซื้อหลายหลาย มันบ่มีของเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นเนื้อไก่ เนื้อไก่ โอ้ยร้องเพลง เอออันนี้ไส้กรอกฝรั่ง ไส้กรอกฝรั่ง นี่ไส้กรอกฝรั่ง
กินกับเบียร์
กินกับเบียร์ อันนี้แซ่บเด้นี่ข้อยซื้อไปแล้ว กินกับเบียร์ แก้มเบียร์ อันพู้นก็สิเป็นขนมปังเด้อพี่น้องเพิ่นก็สิเฮ็ดร้อนๆออกจากข้างใน ฝั่งนี้จะเป็นขนมปัง ขนมปังก้อนใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้าร้านค้าฝรั่งเนาะ ทางนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดไอ้ขนมปังเนาะพี่น้องเนาะ พู้นขนมปังมีแต่ก้อนใหญ่โคโลเคเลอยู่ ข้อยว่าสิเอาไปให้นกยามใดข้อยก็บ่พ้อนกจักเที่ย เอาขนมปังไว้จะไปให้นกไม่เจอสักที อันนี้ก็สิเป็นโค้กเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่มีอย่าง
พวกนี้ก็สิเป็นยาวิตามิน นี่พี่น้อง ยาวิตามินซี พวกอาหารเสริม พวกอาหารลดความอ้วนไปซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือข้าวแตนบ้านเราล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิมีหลายรส อันนี้รสธรรมดา อันนี้รสอันบักเขือเคียงไป อันนี้รสพิซซ่าไป มีหลายๆรสเด้อพี่น้องนี่ข้าวแตนบ้านเพิ่น นี่ ข้อยกินบ่ได้ดอก เพราะว่าเขาเจ้าต้องมีแต่ลดความอ้วน อ่ะไม่มีสกอตเลยเหรอ
อืม
หาเอาอัน บักถั่วหาเอาหยังไปปลูกบ้านเฮาก่อนพี่น้อง แต่ว่าแนวสิเอาก็บ่มีสกอตก็บ่มี ซูชินี่ไม่มีสกอตกับซูชินี่ ไม่มีเลยนะแต่พุมป้ามีอยู่นะ พุมป้า พวกผักไปปลูกบ้านเฮาพี่น้อง มันก็มีผักคือบ้านเฮาล่ะปลูก ต้นหอมผักชีมีทุกอย่าง ทางนี้ก็สิเป็นเครื่องครัวเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องครัวสิพาหารวมๆ แต่ทางนี้สิเป็นขนมเด็กน้อยพี่น้อง อีนางน่ะมันตักอยู่น่ะเป็นขนมเด็กน้อย นี่อีนางนี่ตักอยู่ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เขาสิเป็นมุมของเด็กน้อย ทางนี้สิเป็นมุมของเด็กน้อย พี่เราก็ลากไปแล้ว ไม่มีอะไรได้เลยมาตั้งไกล เออ มาตั้งกวงตั้งไกล โอ้ ลูกหลายแต่น้อพ่อเอ้ย ลูกหลายแท้ อันนี้ก็ของอัน10 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ของราคา10 คน 10 คนก็30 บาทเฮาล่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นแน่ปากกาแน่อันนั้นอันนี้แน่ไม่ได้อะไรเลยเหรอ อันนี้ก็ยางมัดผม พาคุณนายแกมาซื้อของ ยางมัดผมเหรอ
ยางรัดผม
โอ้ลูกทั้งกระตาทั้งกระเตอเนาะ
มีทั้งอันเล็ก
ลากไป อีนี่น่ะมันเหลียวเบิ่งเฮาไปไปต่อ
พันไส้เหรอ
อันนั้นก็ริบบิ้น อะไร
พันไส้อ่ะ
พันไส้
ไปพันไส้กรอกอ่ะ
พันไส้กรอกมันจะมีอันเล็กๆหมุน
เออค่อยหาอยู่นี่ มันมีอันน้อยๆเขาเคยซื้ออยู่
ใช่
ค่อยย้ายบ้านแล้วไม่รู้เก็บไว้ไหน
เออ
มันจะมีอันกลมๆอ่ะ
ใช่ อันกลมๆ ไปพันไส้ อ่ะยาย อันนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้ไปพันใส่กรอกพี่น้อง แต่มันจะพอไหมอันเดียวนะมันไม่พอเด้
ได้มันมีอันเล็กๆกลมๆค่อยเคยเห็นอยู่
พ่อก็เคยเห็นแต่มันไม่มีแล้วเอาอันนี้ก็ได้เนี่ย เอาสักสามอันยาย อันละ10เอง เอาสักสามอันนี้ไงอันหนึ่ง
มีเยอะ
เออ พอละ นั่นแหละ เราไม่ต้องไปเอาไอ้เชือกเอาฟาง
เป็นเชือกอย่างนั้นนะมัน
หมองพุ่นก็สิเป็นถุงยางเนาะพี่น้อง เอาเด็กน้อยมาฮ้องแฮงแท้ คนหลายหลายพี่น้อง ย่างไปย่างมา อายายเจี๊ยบหันมาถ่ายรูปให้อ่ะยืนยืนดีๆ โอเค นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ